หนึ่งเหรียญทองเอเชียนเกมส์ เงินรางวัลมากกว่า สามสิบ ล้านบาท มาวันนี้ได้เวลาปิดตำนานดนัยอุดมโชค และตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับ คุณปิ๊กดนัยอุดมโชค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณปิ๊ก คุณ ประกาศเลิกเล่นเทนนิสในวัย สามสิบสาม โดยคุณบอกเหตุผลว่าคุณไม่อยากให้ผมเชิญคุณมาออกรายการ
ไม่อยากจะเชิญให้มาออกว่าเมื่อไหร่พี่จะเลิกสักทีประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่ว่าอยากจะจบแบบสวยๆ คือได้เหรียญทองซีเกมปุ๊บก็จบ
ก็คืออยากจะอำลาณจุดสูงสุด
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ทำใจยากสำหรับนักกีฬาหลายๆคนนะ เพราะว่าตอนที่
ครับ
สามารถได้แชมป์เหรียญทองซีเกม
ครับ แต่แต่คือเหมือนกับว่าผมเนี่ย plan เอาไว้แล้วว่า
เออ
การเล่นซีเกมครั้งล่าสุดเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายในการเล่นให้ทีมชาติ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ plan ว่าจะเลิกอาชีพ
เลิกเล่น เออ
แต่ว่าพอ
นี่ตกใจมากเลยนะเนี่ย
พอได้เหรียญทองปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเออมันก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ที่น่าจะประกาศเลิกเล่น
มันมาสู่เลขมหัศจรรย์นะผมว่าคุณน่าหลังจากเลิกเล่นเทนนิสคุณน่ามาทำงานช่องสามนะ
ครับ
มาวันนี้คุณอายุสามสิบสาม
ครับ
เท่ากับเฟเดอเรอร์เลย
ครับ
คำถามที่ผมสงสัยก็คือบางคนสามสิบสามหรือมากกว่า ที่ยังไม่เจ็บเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ยังกระหาย
ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมากกว่า หลังจากที่ผ่านมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่ตรงนั้นระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณอยากที่จะอยู่ตรงนั้นอีกหรือเปล่า
เออ
ของผมเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามันหมดลงเรื่อยๆ แต่เฟเดอเรอร์ผมคิดว่าเขาก็ยังมีความกระหายตรงนั้นอยู่
สิบเก้าปีในวงการเทนนิสเคยขึ้นถึงจุดสูงสุดอันดับเจ็ดสิบเจ็ดของโลกหากให้เลือกแค่ หนึ่งช็อตเด็ดในชีวิตจากสิบเก้าปีคิดว่าวันนั้นคือวันไหน
วันที่ชนะลีฮุงเต้ครับ
อ๋อนั่นคือแชมป์เหรียญทองเอเชียนเกม
เหรียญทองเอเชียนเกม
ลียนเต็กนี่ก็เป็นนักเทนนิสที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของ
เกาหลี
เกาหลี
ใช่ครับ
คือคนส่วนใหญ่นักกีฬาส่วนใหญ่เวลาเลิกแล้วเนี่ยไม่รู้ชีวิตจะต้องทำอะไร
ครับ
ดนัยอุดมโชคเลิกเล่นโดยตัวเองรู้ว่ามีงานใหม่ เงินนี่เท่าเดิม แต่เหนื่อยน้อยลง
ครับ
คุณนี่สุดยอดจริงคุณเป็นอะไรฮะตอนนี้
โค้ชครับ เป็นโค้ชให้นักเทนนิสไต้หวันครับผม
เฮ้ยจริงดิ นามว่า
ลูเยนชุน
ลูเยนชุน
ผมก็ plan เอามาไว้ว่าเออเทนนิสเราก็อาจจะไปได้อีกระยะหนึ่งแต่ว่าการเป็นโค้ชเนี่ยมันต่อยอดได้นานกว่า
ครับ และพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเตรียม
พริ้วยาวแข็งครับ
<laughs>